ค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาสวนมาบ่แม่นมาสวนมานามานามาปลูกข้าวโพดแม่ค่ะเป็นข้าวโพดอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เด้ค่ะนี่ค่ะอันนี้ได้พ่ออาทิตย์ไปเหอพ่อน้องแก้ม
ได้แล้ว
นี่อาทิตย์กว่าเด้ค่ะอันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะพี่น้องพูนเฮากำลังขึ้นน้ำใส่พุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะเพิ่นเพิ่นขึ้นน้ำน้ำมันบกไหมค่ะน้ำมันบกเพิ่นเลยได้ยามปลาเดี๋ยวคนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นยามปลาได้บ่ค่ะน้ำอยู่มันมันสิอยู่สองโซนค่ะโซนนี้ก็เหลืออยู่น้อยๆนึงค่ะนี่แต่ว่าโซนทางเทิงพูนหม่องเพิ่นหม่องเพิ่นสูบน้ำพุ่นหม่องเพิ่นสูบน้ำเหลี่ยมๆพุ่นมันบกแล้วเดี๋ยว คนน้ำพอง Channel สิพาพี่น้องไปยามไปไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นยามปลามาแหมค่ะ
เอาพยายามปลามามันไปทางพุ่นป่านี่
อันนี้ อันนี้เป็นห้วยพะเนียงอยู่ทางพุ่นเตะโอ้ยว่ามันสิเอามาทางพี่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะเพิ่น
เอาผมเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวโพดค่ะพี่น้องเพิ่นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็เลย ไปสูบไปไปสูบน้ำใส่ข้าวโพดค่ะพี่น้องสูบน้ำใส่ข้าวโพดก็เลยน้ำมันบกเนาะน้ำมันบกหลายก็เลยได้ปลาเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้หมานบ่บัว เป็นตาแล้วแรงบ่บัว มาเบิ่งดูเป็นตาแล้วแรงบ่
ยังได้ยังล่ะ
เบิ่งดู หากายแรง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันกับพี่น้อง เบิ่งดูอันนี้คนน้ำพองถือกะคุมาอย่างดีเลยเบิ่งดู
ถือแหงกู
เด้เบิ่งดูพี่โอ้ยพี่น้องหมานแล้วบาดนี้เอาเอาเอาไปช่วยเอาช่วยเพิ่นเบิ่งดู
เอาโซ่ถึงมือ
ปาด
ถึงยังอ่ะ
อันนี้เป็นปลาธรรมชาติเด้ค่ะนี่เป็นปลาธรรมชาติ
ถึกรอบ
ปลาปลาพะเนียงลำพะเนียง
ปลาปลาเป็นปลาห้วยน้ำพะเนียงค่ะพี่น้องโอ้โอ้ปลาพี่อ้ายมีแต่ตัวใหญ่ๆแท้นะมึงแน่
โอ้ปลาบู
คอตะตัวยังสองตัว
ปาดปลาแม่ อันนี้นี่มันถือกอีหยังนี่
ถึกรอบมั้ง
โอ้อันน้ำมันบกบ่
กระบกนั่นแหละถึก
น้ำมันบกมันได้ถือกรอบเพิ่นค่ะพี่น้อง
ยังว่าผมหาตัดเหือลงไว้ยืนย่านเขาเจ้า
โอ้ยแล้วมึง
ม่านสอด
อันอันอันนี้เป็นปลาธรรมชาติแม่นบ่
แมน
อะโธ่ ปลาธรรมชาติปลาน้ำห้วยพะเนียงนี่ค่ะห้อยเพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวโพดเด้ค่ะมันปลูกข้าวโพดมันสูบน้ำฟังทางพูนมันบก มันบกมันก็เลยถือกปลาค่ะพี่น้องนี่ฟังทางนี่บ่ทันได้บกเหลือน้ำหน่อยๆสุดยอดเลยค่ะพี่น้องบ่ว่าแตะแล้วแรงเนาะ โอ้ยสั่งบ่ไปพอตอนนั้น
ตอนอยู่ในรอบดินโว้ยแต่เบิ่ง
กำลังถือกเนาะ โอ้ยคือบ่เอิ้นแน่
เอาที่หูจักที่ว่าสิมา
มึงดู
บัดยามโทร หาบ่อยู่บ่มา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นปลาอันนี้ก็จะเอิ้นปลาหยังปลาตะเพียนเลยเนาะ
เพียน
ปลาตะเพียนกับปลาบูค่ะพี่น้อง ปลาธรรมชาติเลยเด้นี่ค่ะนี่ บ่แม่นปลาเลี้ยงค่ะ
อยู่
ปลาเพิ่นเพิ่นสูบน้ำใส่ข้าวโพด
อ่าปลาคอตัวนี้จะไปย่าง
อยู่ใต้ห่ม
นี่มา
ใต้ห่มอยู่หั่น
เอาปลาคอตัวนี้สิไปย่าง
มึงดูพูน
มี
เขาพอล่ะ
มีสองตัวหนึ่ง
นี่
น้ำมันบก
อันปลาบูตัวทุ่ม
น้ำมันบก
บูกินมาเป็นนี่ละ มันกินตัวนี้นะ
ปลาตะเพียน
กินตัวนี้ละหนึ่งตัวพอ
มันแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้มันแล้วแล้วแรงแล้วมันบ่ว่าแต่แล้วแรงฮอดฮอดง่ายมื้ออื่นอีกเนาะพี่น้องเนาะกินบ่เบิดเด้อเพราะว่ามันกินบ่หมดกินบ่เหลือ <laughs> ตัวตัวใหญ่ๆ ไปใส่อีกปูบัดนี้
กลับบ้านนา
บ้านตัวละ ไม่เอาหมด
คลิปนี้กะมันแล้วค่ะพี่น้องหาอยากหากินค่ะวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะมันแล้วค่ะมื้อนี้แล้วแรงแล้วแรงค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
บ่หันมาขังบ่ล่ะ มันแอบน้ำมันขัง
แล้วแรงแล้วค่ะพี่น้อง
ผมว่าได้เป่งออก